สวัสดีค่ะคณะค่ะศิษย์เก่าจากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะคณะจะชวนรุ่นพี่มหาวิทยาลัยมหิดลมาพูดคุยถึงชีวิตการทำงานและวิธีการสมัครงานยังไงให้ได้งานรวมไปถึงเราจะพาไปรู้จักอาชีพต่างๆจากหลากหลายคณะกันค่ะและวันนี้ค่ะเราจะได้คุยกับรุ่นพี่ที่ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่พัฒนาเพื่อความยั่งยืนกันค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กับด้าแล้วค่ะสวัสดีค่ะด้า
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นให้ด้าแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อด้านะคะ ปาริชาติโตงามค่ะ เป็นศิษย์เก่าจากคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ รหัส 58 ค่ะ ปัจจุบันทำงานเป็นเจ้าหน้าที่พัฒนาเพื่อความยั่งยืนบริษัททิปโก้แอดฟาลค่ะ ทำงานได้ประมาณ 3 ปีแล้วค่ะ
อยากให้ด้าเล่าภาพรวมการทำงานในบริษัท Tipco Asphalt ก่อนนิดนึงค่ะ
ของกลุ่มบริษัททิปโก้แอดฟาลอะค่ะ ก็คือจะมีธุรกิจที่ทั้งผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายยางมะตอยทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ โดยที่มีโรงกลั่นอยู่ที่ประเทศมาเลเซียนะคะ แล้วก็
อืม
ศูนย์กระจายสินค้าค่ะ อยู่ในทั่วภูมิภาคของประเทศไทย
อืม
แล้วก็ในภูมิภาคเอเชียก็ยังมีจีนฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้น หลังจากนั้นก็จะมีในเรื่องของการบริการหลังการขาย แล้วก็มีกลุ่มธุรกิจที่เป็นก่อสร้างถนนในประเทศไทยค่ะ
เราภาพรวมการทำงานของการเป็นเจ้าหน้าที่พัฒนาเพื่อความยั่งยืนเนี่ยทำงานอะไรยังไงบ้างคะ
ในส่วนของความยั่งยืนของบริษัทที่ได้รับผิดชอบอยู่ มันจะเป็นในแนวทางที่ว่าบริษัทเอกชน หรือว่าบริษัทจดทะเบียนต่างๆในตลาดหลักทรัพย์อะค่ะ จะต้องมีการดำเนินธุรกิจที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม
อืม อืม
การรับผิดชอบต่อสังคม รวมไปถึงการดำเนินงานตามหลักของบรรษัทภิบาลด้วย ซึ่งส่วนนี้ค่ะ
อืม
เราจะมีการแสดงให้กับบุคคลภายนอกที่เขาสนใจที่จะเข้ามาลงทุนในบริษัทนะคะ ให้เห็นว่าเอ้ยตัวบริษัทมีแนวทางต่างๆที่รองรับความเสี่ยงที่เข้ามา
อื ม
ทำให้เขาสามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างยั่งยืนต่อไป ซึ่งการแสดงข้อมูลในส่วนนี้มันก็จะแสดงในรูปของตัวเล่มรายงานของความยั่งยืนที่ได้รับผิดชอบอยู่
อืม
แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือในการตอบแบบประเมินความยั่งยืนของทางตลาดหลักทรัพย์อะค่ะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าบริษัทผ่านเกณฑ์ตรงนี้คือบริษัทจะสามารถเข้าไปอยู่ในรายชื่อของหุ้นยั่งยืนได้
อืม
ซึ่งรายชื่อหุ้นยั่งยืนเนี้ยมันจะ เหมือนชักจูงให้นักลงทุนต่างชาติ
อืม
แล้วก็ในไทยเองให้เห็นว่าเอ้ยบริษัทเนี้ยน่าลงทุนนะ เขาก็จะมาเลือกบริษัทเราเอาเงินมาลงทุนกับบริษัทเราค่ะ
อืม แล้วขั้นตอนการทำงานของการเป็นเจ้าหน้าที่พัฒนาเพื่อความยั่งยืนเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกไปในตอนแรกนะคะว่าเรามีการจัดทำเล่มรายงานความยั่งยืนก่อนที่จะมาเป็นเล่มรายงานความยั่งยืนเนี่ยเริ่มแรกคือเราก็จะมีการพูดคุยกับทีมผู้บริหารต่างๆ
อืม อืม
ในเรื่องของความเสี่ยงและโอกาสต่างๆที่จะเข้ามากระทบกับตัวธุรกิจ หลังจากนั้นคือเราจะเอาความคิดเห็นตรงนี้ค่ะมาพัฒนาเป็นแบบสอบถาม
อืม
เอาแบบสอบถามอะค่ะไปให้กับทางผู้มีส่วนได้เสียทั้งภายนอกแล้วก็ภายในกระทั่งพนักงานลูกค้าคู่ค้าหน่วยงานราชการต่างๆค่ะให้เขาทำแบบสอบถามให้เรา
อืม
จากนั้นก็คือเอาข้อมูลตรงนี้มาวิเคราะห์เพื่อให้ได้ประเด็นต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจของบริษัท คือจากนั้นพอเราได้ประเด็นแล้ว
อืม
เราก็จะเอาประเด็นตรงนี้ค่ะไปคุยกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้เขาอะค่ะพัฒนากระบวนการหรือว่าพัฒนาแกลบที่ยังมีช่องโหว่อยู่ให้ เราปิด gap ตรงนี้ได้ค่ะ หลังจากนั้นคือเขาก็จะต้องให้ข้อมูลเหล่านี้กับเราเพื่อที่จะเอามาทำเป็นตัวเล่มรายงานความยั่งยืน
ทีนี้เราไปเจองานนี้ได้ยังไงอะคะ
ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกที่เราสมัครงานนะคะเราเข้าไปด้วยตำแหน่งของ
อืม
เจ้าหน้าที่ ISO ค่ะ ซึ่งตรงกับที่เราเรียนในคณะสิ่งแวดล้อมอะค่ะ
อืม อื
เนื่องจากความยั่งยืนนะคะ
ม
part ที่สำคัญอย่างที่ได้พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือสิ่งแวดล้อม
อืม อืม
แล้วเราจบคณะสิ่งแวดล้อมมาพอดี อาชีพของเจ้าหน้าที่พัฒนาเพื่อความยั่งยืนเนี่ย ถ้าสมมติว่าน้องๆสนใจในความสำคัญที่เราจะต้องเอาไปให้ข้อมูลในเรซูเม่ค่ะ
อืม
ก็คือจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่เราได้ทำ
ค่ะ อืม
เพราะว่า skill หนึ่งที่สำคัญของอาชีพนี้ก็คือการที่จะต้องติดต่อประสานงานกับทุกหน่วยงานในบริษัท เวลาที่เราทำกิจกรรมอ่ะ คือเราก็จะใช้ skill ตรงนี้เหมือนกัน เขาก็จะมองว่า เอ้ย คุณไปทำกิจกรรมนะ แสดงว่าคุณก็จะมี
อืม
skill ตรงนี้เข้ามา support งานได้ค่ะ
อืม อืมแล้วหลังจากนั้นมันเป็นการสัมภาษณ์ต่อเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีทิปมีเทคนิคไหมคะสำหรับคนที่อยากทำงานในสายงานประมาณนี้
ก็จะมีในส่วนที่เราจะต้องเตรียมไปนะคะ คือ
อืม
สมมุติว่าเราสนใจจะเข้าบริษัทหนึ่ง
อืม
เราควรที่จะต้องไปอ่านข้อมูลในบริษัทนั้นนะคะ
อืม
เข้าใจธุรกิจว่าเขาทำอะไรทำยังไงบ้าง เพราะในตอนถามเขาอาจจะมีคำถามตรงนี้เข้ามาถามเราว่า
อืม
เอ้ย รู้จักธุรกิจเราไหม รู้ไหมว่าเราทำอะไร
อืม
เราคิดว่า skill ที่ผ่านมาทั้งหมดในมหาวิทยาลัย 4 ปีอะค่ะ เราจะมา support อะไรเขาได้บ้าง
อืมแล้วเราได้เอาสิ่งที่เราเรียนมาเนาะจากในคณะเนี่ยมาปรับใช้ในงานปัจจุบันยังไงบ้างคะ
เช่นวิชาที่เราเอามาใช้เนาะ อย่างเช่น ISO ISO อย่างเงี้ยค่ะ ระบบมาตรฐานต่างๆ
ค่ะ
คือในส่วนนี้ก็เข้ามา support กับงานที่เราทำอยู่แล้ว เพราะว่าในกระบวนการทำงานต่างๆ จะต้องเป็นระบบ ซึ่งวิชานี้ก็เข้ามามีส่วนช่วย
อืม
แล้วก็อีก part หนึ่งก็คือจะเป็น part ในด้านของสิ่งแวดล้อม ก็คือทุกวิชาในคณะสิ่งแวดล้อมค่ะ
อืม อืม
น้ำดินอากาศก็คือมีส่วนช่วย support งานตรงนี้หมดเลย
อืมเพราะฉะนั้นก็สิ่งที่เอามาก็เหมือนได้เอามาใช้หมดเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เนาะแล้วนอกเหนือจากสิ่งที่เราเรียนมาแล้วกิจกรรมที่เราเคยทำมาแล้วพอมาทำงานจริงๆเนี่ยเราต้อง up skill เพิ่มหรือว่าต้องมีทักษะอะไรเพิ่มเติมมาอีกบ้างอะคะ
อันแรกก็คือภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าภาษาอังกฤษสำคัญมาก
อืม
เพราะว่าในด้านของความยั่งยืนนะคะ
อืม
ด้วยความที่เป็นเทรนด์ของโลก คือข้อมูลข่าวสารต่างๆจะเข้ามาอยู่ตลอดเวลา
อืม
ซึ่งตรงนี้เราจำเป็นจะต้องมีการอัปเดตข้อมูล
อืม
เพื่อที่จะเอามาสื่อสารในการทำงาน
อืม
มาพูดคุยกันในทำงานอยู่ตลอดเวลา ก็ภาษาอังกฤษก็มีส่วนที่สำคัญ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือภาษาอังกฤษมีส่วนช่วยให้เราเติบโตในสายงานนี้ด้วย แต่ว่าสายงานนี้ค่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ที่อุตสาหกรรมไหนอุตสาหกรรมหนึ่ง แต่ว่าเป็นทุกอุตสาหกรรมเลย
อืม
ตั้งแต่อาหาร ค้าขาย อย่างยางมะตอยเทคโนโลยี คือทุกอุตสาหกรรมค่ะ จำเป็นจะต้องมีอาชีพเนี้ย แล้ว ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแสดงว่าต่างประเทศหรือ
อือฮึ อืม
ในประเทศต่างๆค่ะก็จำเป็นจะต้องมีภาษาอังกฤษก็เลยมีส่วนช่วยตรงนี้ แล้วก็ skill อื่นๆก็คือMicrosoft
อืม
Office หรือว่าการทำ Presentation ต่างๆ ตรงนี้ก็มีความสำคัญ แล้วก็ Power BI ก็โปรแกรมที่จัดการข้อมูลดิบให้มาอยู่ในรูปของพวกกราฟชาร์ตต่างๆ อันนี้ก็สำคัญค่ะ
แล้ว soft skill ล่ะคะมี soft skill ไหนบ้างที่สำคัญจำเป็นสำหรับงานในสายงานนี้
ค่ะ อันแรกก็จะเป็นในเรื่องของการสื่อสาร เพราะว่าเราต้องไปติดต่อกับทุกหน่วยงาน
อืม
ดังนั้นการสื่อสารจะต้องมีความชัดเจน
อืม
ก็การรับฟัง
อืม
เพราะว่าเราจะต้องฟังว่าเอ้ยเขามีปัญหาอะไร แล้วสิ่งที่เรามีจะไปช่วย support เขาได้ไหมค่ะแล้วอันที่สองก็คือเรื่องของการเรียนรู้
อืม ค่ะ
คือจะต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เพราะว่า ข้อมูลมันจะเข้าไหลเข้ามาแล้วไหลออกไปอยู่ตลอด เราต้องแบบจับประเด็นให้ได้ค่ะ
อย่างของด้าเนี่ยจบคณะสิ่งแวดล้อมมาเลยเนาะแต่ว่าถ้าเขาจบคณะอื่นๆมีคณะไหนอีกบ้างที่สามารถทำงานในสายงานนี้ได้อะคะ
ค่ะ นอกจากคณะสิ่งแวดล้อมแล้วก็จะมีที่จบในด้านของการสื่อสาร
อืม
Marketing บริหารหรือว่าทางด้านสังคมอะค่ะ ก็สามารถเข้ามาทำงานในส่วนงานนี้ได้
อืม
เพราะว่า
อืม
หน่วยงานนี้ค่ะ จะขึ้นอยู่กับแต่ละอุตสาหกรรมด้วย บางทีอุตสาหกรรมอาหารเขาก็จะรับเด็กที่จบ
อืม
food science ด้วยก็ได้ ก็คือจะมีความหลากหลายคณะที่จะสามารถเข้ามาทำงานตรงนี้ได้ค่ะ
อืม ทีนี้ ในเงินเดือนสตาร์ตบ้างค่ะอยู่ที่ประมาณเท่าไรอะคะ
จะอยู่ที่ประมาณ18,000 ถึง 20,000 ค่ะ อันนี้ก็ถ้าเรามี
อืม
skill ภาษาอังกฤษก็อาจจะได้ up เพิ่มขึ้นอีกค่ะ
อืม อืมการที่เราจบคณะสิ่งแวดล้อมมาเนี่ยมันสามารถทำไปในสายงานไหนไปในทางไหนได้อีกบ้างอะคะ
อย่างแรกก็คือหน่วยงานราชการ
อืม
กระทรวงทรัพยากรต่างๆ แล้วก็อันที่สองก็คือจะเป็นในด้านของ consult ค่ะอันที่สามก็คือเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมในโรงงานอุตสาหกรรม
อืม
อันนี้ก็คือเป็นความรู้ที่เรานำมาใช้ในสายงาน
อืม
แต่ว่าถ้านอกเหนือจากนี้ค่ะ
อือฮึ
ในสายงานอื่น อย่างเช่นอาจจะเป็นนักข่าวก็ได้
อ๋อ
นักข่าวสิ่งแวดล้อมก็คือใช้ข้อมูลทางด้านสิ่งแวดล้อมเราค่ะมา support ตรงนี้ได้ค่ะ
สุดท้ายอยากให้ด้าให้คำแนะนำเนาะกับน้องๆที่สนใจฟังแล้วรู้สึกอยากที่จะทำงานในสายงานนี้บ้างอะค่ะ
ค่ะก็ด้วยความที่สายอาชีพนี้ค่ะเจ้าหน้าที่พัฒนาเพื่อความยั่งยืนเนี่ยเป็นสายงานใหม่ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักแต่ว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจเพราะว่าอย่างที่ด้าบอกไปก่อนหน้านี้ก็คือทุกอุตสาหกรรมยังต้องการสายงานนี้คืออยากให้ทุกคนได้ลองแล้วถือว่ามันเป็นโอกาสอันดีอันนึงค่ะที่เราจะได้เรียนรู้งานตรงนี้ไปด้วยค่ะ
อืม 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 อืมเพราะฉะนั้นก็ทำความเข้าใจรู้จักมันมากขึ้นแล้วก็จะได้เตรียมตัวพร้อมสำหรับสายงานนี้นะคะโอ้วันนี้ต้องขอบคุณด้ามากๆเลยนะคะมาแชร์ทั้งประสบการณ์แล้วก็เทคนิคดีๆให้กับน้องๆเยอะแยะเลยขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ